ตำรวจนครบาลธรรมศาลานะครับไปจับหนุ่มใหญ่ที่ก่อเหตุทุบรถของคู่กรณีนะครับหลังมีภาพออกไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับโดยเจ้าตัวรับว่าทำไปเพราะบันดาลโทสะ หลังปรากฏภาพเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ชายคนหนึ่งขับรถยนต์ป้ายแดงแล้วก็ขับไปปาดหน้าก่อนจะก่อเหตุทุบรถของคู่กรณีบนถนนบรมราชชนนีนะครับซึ่งถูกเผยแพร่ทางสังคมโซเชียลโดยเจ้าของคลิปที่เป็นผู้เสียหายนั้นได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจนครบาลธรรมศาลาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดตำรวจนครบาลธรรมศาลาได้ร่วมกันกับทหารเข้าไปตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพบนายนรินทร์เศรษฐบรรจงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านซึ่งผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตลิ่งชันนะครับ จึงมีการเชิญตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมจากการสอบสวนนายนรินทร์ก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าเป็นบุคคลในคลิปวิดีโอจริงโดยทำไปเพราะเกิดบันดาลโทสะเนื่องจากว่าถูกขับรถปาดหน้าก่อนเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์แก่นายนรินทร์ซึ่งต่อมาก็อนุญาตให้ประกันตัวออกไปแล้วครับ